วันนี้มีโอกาสมาจังหวัดตากอำเภออุ้มผาง ซึ่งการเดินทางก็ใช้เวลาหน่อยนึงแต่ว่า พอมาเสร็จแล้วก็ประทับใจหลายเรื่อง ในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว ที่นี่มันขึ้นชื่ออยู่ ระดับโลกเลยคือน้ำตกทีลอซู วันนี้ก็มาเจอพี่บ่าวคนบ้านเดียวกันผมพัทลุงพี่บ่าวก็สงขลา ก็พี่บ่าวก็เนี่ย มีร้านกาแฟภู ต้นภูเล เมื่อกี้ก็ ท่านสจ ชวลิตสจในพื้นที่ของจังหวัดตากเนี่ย อธิบายถึงต้นภูเล ต้นคือต้นน้ำภูก็คือภูเขา เลก็คือทะเลหมอกเพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยงามผมว่าถ้าเทียบกับภาคใต้เนี่ย พอๆกับเบตงซึ่งเบตงเนี่ยพัฒนาตอนนี้มีสนามมงสนามบินนักท่องเที่ยวเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย ไอ้พวกนี้มันต้องเกิดเพราะว่าเกิดการจับจ่ายในพื้นที่เกิดการท่องเที่ยว ยกระดับรายได้ของพี่น้องประชาชนก็วันนี้ก็ยินดีที่
ครับ
ได้รู้จักพี่บ่าว
ครับครับ
อายุหกสิบสองปีแล้วผมนึกว่าสี่สิบห้าเมื่อกี้โอ้สุดยอดดูการแต่งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ของของพี่เขาก็ ติดระดับออกทีวีเพราะฉะนั้นเนี่ยกาแฟอร่อยมาก ตั้งอยู่ที่ ที่ว่าการอำเภออุ้มผางเนี่ยขายตรงเนี้ยเป็นรถกระบะแล้วก็มี มีศาลาไม้ไผ่อยู่บนรถ แล้วก็กาแฟอร่อยมากเป็นกาแฟที่อัดด้วยลม ไม่ได้ดริฟด้วยน้ำร้อน เป็น น่าจะเป็น Amazing ของอุ้มผาง ครับพี่พี่มีอะไร
อ๋อ ครับรู้สึกดีใจมากเลยที่ว่าได้พบได้ได้ยินข่าวว่าเป็นเลขานายกด้วยใช่ไหมครับ
ครับพี่ ครับ ครับครับ
อ่าก็ยินดีที่มารู้จักกัน
ครับพี่
อ่าตัวเองก็นุ่มมากแต่งตัวก็ดูดีเสร็จแล้วก็ชวนกันมาเที่ยวเยอะๆนะครับทีนี้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย
<laughs> ครับครับ ครับ
เที่ยวสักเดือนก็ไม่หมดครับ
ถูกถูกถูก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับพี่ยินดีรู้จัก
ครับ
ครับพี่
ขอบคุณครับ